เอ้า
แม่งลงข้างหลัง
คอปเตอร์
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยกูติดไอ้สัตว์
ระเบิดไป
มาถูกกับแพงอ่ะ
ขอให้โดนหน่อยเนาะ มันวิ่งขึ้นมาแล้วน่ะ สวย
ขึ้นมาขึ้นมาลองลองไปลองไปเอาของ
มีมอเตอร์ไซค์มานะ
ไม่ตายแล้วยังไม่ตายตอน
น็อกไปแล้ว
เลียถอยรถก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะ
คือสปาร์คสั้นแล้วไว้อะ
มีมามีมา
สวย ขึ้นมาขึ้นมา
ติดเธอไม่ไหว ติดด้วยกันก่อนดีไหม
นี่อ่า
เกือบแตกเฮลิคอปเตอร์
มีรถมาเต็มเลย บ้าน
แต่แถวร้อน
รถมันจอดรถมันจอด
คนเราไม่ใช่หุ่นยนต์ ต้องมีสักแสนสักพันนะ อยากจะซื้อ
ไม่สวยแต่นะ
แมวไว้สักตัว กินแมวกินแมวกินแมว ตัวใหญ่กว่าคีย์บอร์ดแล้วไอ้แสบเอ้ยมึงเนี่ยหืม
ได้เลย ไก่กองกินเอง
ตัวใหญ่กว่าคีย์บอร์ดแล้วแมว
โอ้ย
เปิดรถไม่ค่อยแรง
เอาไหมตรงนี้ได้ไหมโอ้
ชนต้นไม้ข้างหน้าเลย
อ่า
ออกฟังกูนะตรงนี้อย่าไปนะ
เรียบร้อยอิตากิมาส
ลงทำไมเนาะ
รถจอดทางไหนได้บ้างไอ้เหี้ย
นี่ เมื่อกูบอกแล้วจะกับดันเจียนนะเชื่อกูยัง
เอออะไร
ก็ตายได้เฮี้ยมาก
เฮียตายได้เฮียมากไอสัตว์
เออ
แล้วจะเก็บยังไงกูเก็บของไปเก็บย้อน
กลางกระสุน
เฮียจริง
เยี่ยมรถระเบิดรถระเบิด
ยังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกนี่มันไอ้นั่นนี่หว่าก็มึงไง
กบขี่รถได้นะ
มันที่สูงนี่
เอาของ
กบมันไม่ถือปืนมันไม่ถือปืนมันไม่ถือปืน
ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาชาโดเนี่ย
กูไม่มีตัวไหน
เฮ้ยมามามา
ระเบิดตายหมด
เกือบตายไอ้เหี้ย
นี่เหลือตัวนึงรอดตัวเดียวเคลียร์เคลียร์ก่อนไหมเคลียร์ก่อนไหม
เหี้ยอะไร
เอาคนผมไปด้วย
เรามีแล้วอะไร
เอาเอาเอาตกความเอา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 ดิเฮียมันไม่สู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
นิดเดียวเองนะ
มีหมวกไอ้เหี้ยวัดที่ไหน
อยู่หน้าเขาอ่ะตัวหนึ่งอยู่บ้านเนี่ย
เอา
คอปเตอร์อยู่ไหน
ต้าเข้ามาแล้วนะ
วิ่งไปหาแล้ว
สวย
วิ่งอยู่ในเราไก่ ดึงชิปได้ไหมกูอยากดึงชิปก่อนตอนนี้
เรียบร้อยเต็มเอ้ยไม่โดนนิ่งไว้อย่าวิ่งนะนิ่งเลย
วิ่งก็โดน
วิ่งไม่ได้ยินแน่นอนอ่ะ
ตาเตอร์ไปขี้นะเดี๋ยวขอว่าขนมก่อน
โอเค
กินขนมก่อน
รอ
ระวัง
ต้องได้สักตัวเหรอวะคอปเตอร์ มันไม่รู้ว่าเองอยู่แล้วนิ่งไว้เชียร์เดินซ้ายเฮ้ยเองเองไม่มีหมวกไงคอปเตอร์จึกหนึ่งก็ไปแล้ว
อุ้ยสวยจ้า
เออสวยเออ
ข้างหลังมา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่ใคร
เอ้ยแบบว่าแอบในเนิ่มๆเองดูใน
ครับพี่
เองต้องซ่อนอยู่ในพวกหินน้อง
ก็ได้ซ่อนก็ได้ อุ้ยเจ็บอ่ะอุ้ยใครยิงมาเนี่ยบนหัวเหรออุ้ยลาก่อนครับพี่ลาก่อนเลยสวัสดีครับ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง บอดบอดบอด
สวัสดีเขาสู้ไม่ได้น้อง ข้างบน
คนมันเฟี้ยวคนมันเฟี้ยว พี่เตอร์ตรงเมื่อกี้ที่พี่เลงมีอีกคน
ตรงนี้ ตรงนี้คนตรงนี้คน
เอ้าหลังมา
จากข้างหลัง
ถอยเตอร์
เอ้ย
ไม่ไม่พี่เตอร์ล้มช่วยด้วย
สวย
อุ้ย
ตัวนะ
มีคนอีก น้องยิงไม่โดน
เขาช่วยไหมเขาช่วยไหม
นั่นดิ มันเจ็บมากเลยนะ
มาแล้วมาแล้วครับ
มันโดนยิงไปแล้วอ่ะ
เอาไม่ชัวร์
ชิดเนินแล้วชิดเนินแล้ว
ชิดแล้วชิดแล้วชิด
ไม่ได้ทำยา
ลุกเลยนะ
โอ้ชุบเสร็จแล้ว
เห็นไหมกระสุนออกมาจาก
ไม่แล้ว
เดินขวา ในบ้านนี้ไป
What the fuck มีตัวมี
มีตัวครับพี่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ที่ยิงน้อง เฮ้ยตัวนั้นแหละยิงน้องพี่ไอ้หมูแดง
นั่นแน่รู้
พี่สวยจัง
มีอยู่ที่เดียวเหรอที่ลงมา อีกที่หนึ่งอ่ะตรงไหนอ่ะ มาเพิ่มได้ปะ สวยยิงไปยิงไป
ให้มันชนก้อนหิน
ได้
ใช่
ตัว
ได้
เฮ้ยคนนี้ใครเนี่ย
อยู่ให้มัน
โอ้ยเราพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลย ใส่คูณหก
ไหวชิวพี่ชาย มีอะไรทำอยู่นะ
เฮ้ยใครวะ
ไม่มีใครแบ่งกระสุนอ่ะ
รถไปยัง
สองตัวแล้วพี่ระวัง
คนนั้นก็พอ
แล้วก็อีกตัววิ่งขวาพี่อีกตัว
รถรถรถ
เออไอ้ปั๊มไปเอาบนรถเอง
พี่พี่เขาตัว
ไปจ้า
ไปแล้ว เอารถมาเอารถมา
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ
โกดังโกดังโกดัง
เลย
โกดังโกดัง
โดน ตาย
เฮ้ยพี่ I'm sorry
หมดแล้วใช่ไหมพี่สวย
ยัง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 ของดีไม่ดีกว่า
ไม่มันดีมันดีมันดี
เสียกระสุน
เฮ้ยแต่มันเหลือสิบสองคนแล้ว ว่าสิปีใครวะ มันกระโดดไปหาเพื่อนข้างหลัง
เฮ้ยมันใช้กระสุนอะไรอะหมดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
เห็นเดี๋ยว
เอ เอ็ม อาร์
ไม่หมอกมาว่ะ
มีอะไรอีกนะ
อะไรอ่ะ ไกล
ลง
เอ้ยไม่โดน โอ้ย เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะขับรถทีจ้ะ
มีตัวมีตัว
ไอตัวท้ายมันเจ็บอะมันโดดลงล่าง
เหลืออีกตัว
มันปีนเข้าบ้าน
รอก่อนกดพร้อมกัน เจอแทงโก้เลยแหละ
เอาเจอ
ไม่สวยจ้า เอ้ยยังไม่ยังมีคนเหรอ
ข้างนอกข้างนอกพี่ข้างนอก หมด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 
ถอดเสื้อผ้าออก
มันลงตรงหมู่เออไอ้นั่นอะบ้านเขียวบ้านสีฟ้า ตามหลังติดกันทำไมมันลงไม่ได้วะ
นี่นี่นี่อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ย
โอ้โหอยู่นี่ขอบคุณครับเจ้ ตายเลยตายเลยมันดูโอ้มันดูโอ้มันดูโอ้
เอาสวย
งาน
วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม มาส้มกี่โมงเหรอวะไหนคน
เจอแล้วเจอแล้ว
เกือบตาย
สวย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 
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
เยี่ยม ใครยิงกูคอปเตอร์ยิงกูไอ้แม่
ใครวิ่งมาใครวิ่งมา
ชุบเลยเลยชุบชุบ
พวกเรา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 หมดเลยพวกเราหมดเลย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยใครยิงอะใครยิง
หลังเข้า
โอ้ยตาย
ตาย
ตาย
รถรถรถจอดจอดจอด
น็อกตัวหนึ่งมีอีก
ตรงไหนอ่ะ มาร์คเลย
รถรถรถ ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยเอานี่
เดี๋ยวโค้ไพ่ดีกว่า ไม่เล่นลึกแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
หลัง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 
มาเขียวมาเขียว มาเขียวเลยชุดชุดชุดเหลือง
เห็นแล้วสองตัวสองตัว กำแพง
มาดิ บ้านเหลืองได้บ้านเหลืองบ้าน
ในบ้านเหรอ
รู้หน่อยรู้หน่อยรู้หน่อย
ข้างเลย หลังกำแพงเห็นไหมเห็นไหม
เอ็นเอ็นเอ็น
ได้แล้ว
เอาหนึ่ง
อีกตัวอีกตัวกำแพงตัว
เอ็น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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไปโดนโดนสองนัดโดนสองนัดเข้าไปเข้าเลยเข้าเลยโดนสองนัดโดนสองนัด
ซ้ายซ้ายลุงซ้าย
น้ำเงินน้ำเงิน
นอน
สวยหมดใช่ไหม
เลยตายเลยตายเลยตายเลย